โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีล และสมาทานไปกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไปก็เป็นโอกาสที่ท่านจะเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน วันนี้ มีท่านผู้มาขึ้นใหม่ ก็อยากขอพูดเป็นกรรมฐานรวม ทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันหมด อันดับแรกในการเจริญเป็นกรรมฐานก่อนที่จะพิจารณาใดๆก่อนที่จะพิจารณาใดๆทั้งหมด ก็ให้ตั้งใจคิดไว้ว่า เราเกิดมานี่เต็มไปด้วยความทุกข์ ให้พิจารณาไว้เสมอว่าชาติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ คำว่าความเกิดเป็นทุกข์เพราะเกิดมาแล้วก็พบกับความหนาวบ้างความร้อนบ้าง ความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่สมหวัง แล้วก็มีความตายเป็นในที่สุด อาการพลัดพรากจากของรักของชอบใจทุกอย่างเป็นทุกข์ทั้งหมด อันนี้ก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วย เพราะตามที่พูดไปถ้าฟังไว้เฉยๆมันเป็นสัญญา ถ้าเราไม่คิดตามไม่พิจารณาไปด้วยปัญญามันก็ไม่เกิด เมื่อฟังไปก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าทำไมจึงเรียกว่าทุกข์ ความหนาวจัดมันเป็นสุขก็เป็นทุกข์ ร้อนจัดเป็นสุขก็เป็นทุกข์ ความหิวความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นความสุขหรือเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวัง เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความแก่เข้ามาถึงหูฝ้าตาฟางผมงอกฟันหักร่างกายหมดเรี่ยวแรง ไม่มีการคล่องตัว นอนก็ไม่ค่อยจะได้กินก็ไม่ค่อยจะหลับมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ และในที่สุดความตายจะเข้ามาถึงเราเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นี่นั่งพิจารณาเอาเอง ถ้าเห็นว่าสุขก็เกิดต่อไป ถ้าเห็นว่าทุกข์ก็หาทางหนีความทุกข์ไปเสียให้พ้น แต่ว่าองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ามันเป็นทุกข์ นี่ว่าทุกข์ตัวนี้มีอะไรเป็นปัจจัย หาเหตุต่อไป การเจริญพระกรรมฐาน เรามุ่งหน้าอย่างเดียวคือตัดความทุกข์ให้สิ้นไปจากใจ ไม่ใช่ตัดความทุกข์ให้สิ้นไปจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ แต่ถ้าว่าใจเราต้องไม่ทุกข์ เพราะถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ในความทุกข์ที่ไม่เกิดขึ้นมาอาศัยอะไรเป็นเหตุ ความจริงร่างกายของคนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมมีความแก่มีการป่วยไข้ไม่สบาย มีความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย และมีความตายเป็นที่สุดนี่มันเป็นธรรมดาของมัน และร่างกายจริงๆมันก็ไม่ได้ทุกข์ และใครเป็นผู้ทุกข์ คนที่ทุกข์ก็คือใจ จิตมันเข้าไปรับรู้และจิตมันไปรับความทุกข์ แล้วทำไมจิตมันยังทุกข์ เพราะสภาวะของจิตมันเลว มันไม่ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ที่มันจะทุกข์ก็เพราะว่าจิตมันไปยึดตัณหาสามประการ เป็นกำลังใหญ่และเป็นหลักปฏิบัติ คือกามตัณหา สิ่งใดที่ยังไม่เกิดขึ้นอยากให้มันเกิดขึ้น เราเป็นเด็กอยากโตตัวนี้เป็นของธรรมดา ถ้าโตเป็นหนุ่มเป็นสาว เราก็อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นของธรรมดาพอเริ่มแก่ไม่อยากแก่นี่ผิดธรรมดาไปแล้ว เพราะว่ามันจะต้องแก่เนี่ยเราไม่อยากแก่อารมณ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ผิดธรรมดาเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์ พอจะตายเราก็ไม่อยากตาย มันก็เป็นปัจจัยเกิดความทุกข์ไอ้ความไม่อยากแก่เป็นภวะตัณหา ไอ้ตัวไม่อยากตายเป็นวิภวะตัณหา นี่กามตัณหาที่มองเห็นชัด คือเราเป็นบุคคลผู้เดียวก็มีความทุกข์พออยู่แล้ว พระพุทธเจ้ากล่าวว่าภาราหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายห้าเป็นภาระอันหนัก แต่มันพอใช่ไหมไรล่ะ ภาระขันธ์ห้าคนเดียวหนักพอแล้วเราก็บอกไม่พอ ต้องการมาอีกห้าขันธ์คือคู่ครองเป็นสิบขันธ์ นี่ก็เพิ่มภาระการหนักใจหนักกายมากขึ้นกกิกายงานก็ต้องมากขึ้นการเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันก็มากขึ้น คนเข้ามาอยู่ใหม่คนเดียวเราก็ต้องแบกกำลังใจคนอีกนับเป็นสิบเพราะเป็นพวกบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นญาติบ้าง นี่มันก็เพิ่มความหนัก เมื่ออยู่ด้วยกันสองคนเป็นคู่ครองยังไม่พออยากจะมีลูกอยากจะมีหลานอยากจะมีเหลน มันก็เพิ่มทุกข์มาหนักนี่เป็นกามตัณหา นี่พระพุทธเจ้าตัดทุกข์ก็ให้ตัดตัณหาสามประการ คือตัณหาสามประการกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ด้วยการตัดตัณหาสามประการนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารให้ใช้มรรคแปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น แต่มรรคแปดนี่จริงๆย่อลงไปเหลือสามประการคือศีลสมาธิปัญญา ไปไล่แปดก็พอดีไม่จบ ไม่จบก็ไม่เป็นไรดีไม่ดีก็ขี้เกียจ มันยุ่งมากไป นี่มามรรคแปดจริงๆท่านย่อลงมาเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา อันดับแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มีศีลบริสุทธิ์ นี่เรื่องของศีลบริสุทธิ์นี่ความจริงเราไม่ต้องไปนั่งระวังศีล ถ้าเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร อุเบกขาความวางเฉยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารสองประการ พอแล้วศีลบริสุทธิ์ เรารักแล้วเราก็ฆ่าเขาไม่ได้เราขโมยเขาไม่ได้เราแย่งคนรักเขาไม่ได้เราโกหกไม่ได้เป็นต้น เราสงสารเราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ศีลมันก็บริสุทธิ์ ศีลจะบริสุทธิ์ได้เพราะเมตตากรุณาทั้งสองประการ ในเมื่อเรามีเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้แล้วเราก็ให้ทาน เพราะกรุณาตัวสงเคราะห์ เมตตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ ก็เป็นปัจจัยให้เราบริจาคทานปรารถนาจะสงเคราะห์บุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้มีความสุข เมื่อการสงเคราะห์คือการบริจาคทานมีขึ้นทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภจัดว่าเป็นกิเลสตัวสำคัญเป็นปัจจัยให้เราเกิด เมื่อการให้ทานบ่อยๆความโลภมันก็หายไปให้ทานไปทีหนึ่งความโลภก็หายไปทีหนึ่ง เมื่อตักตักเข้าจึงได้มีกำลังใจใจเต็มจิตใจไม่อยากจะคดจะโกงใครมีจิตใจอย่างเดียวปรารถนาจะสงเคราะห์บุคคลอื่น ให้มีความสุขตามกำลังที่เราพึงจะทำได้ ตั้งแต่ลืมตามาถึงหลับไปใหม่ มีใจอย่างเดียวปรารถนาจะสงเคราะห์อนุเคราะห์ คนและสัตว์ให้มีความสุข เท่าที่เราจะทำได้ไม่ใช่ว่าเกินกำลัง อย่างนี้ชื่อว่าทานบารมีสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นการตัดโลภะความโลภขึ้นได้เป็นก้าวแรกที่เราจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน รายการที่สองเมตตาจิตความรักกรุณาความสงสาร ก็เป็นปัจจัยให้เราตัดความโกรธความพยาบาท เมื่อเรารักแล้วเราจะนั่งโกรธความพยาบาทไปได้ยังไงทั้งรักทั้งสงสารมันก็หมดไป เป็นอันว่าต้นเหตุกิเลสใหญ่ได้แก่อกุศลมูลข้อที่สองคำว่าอกุศลมูลคือรากเหง้าของอกุศลได้แก่ความโกรธความพยาบาท มันก็พินาศไปด้วยอำนาจของเมตตา นี่เพราะอาศัยมีความรักความเมตตาเป็นสำคัญเป็นปัจจัยให้ศีลบริสุทธิ์ เมื่อมีความรักความเมตตาเป็นปัจจัยศีลบริสุทธิ์เมื่อศีลบริสุทธิ์ก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธิ สมาธิก็ได้การตั้งมั่นคือการตั้งใจไว้โดยเฉพาะ ตั้งใจไว้ในส่วนใดคือตั้งใจไว้ในอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราฝึกกัน ให้ภาวนาว่าพุทโธเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ หายใจเข้าหายใจออกก็ดีแปลนาปานุสติกรรมฐานทำจิตให้พ้นจากนิวรณ์ห้าคืออุทธัจจะกุกุจจะก็จัดว่าเป็นกุศล นึกไว้เสมอว่าพุทโธ นี่เป็นพระนามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเมื่อเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นบุญใหญ่ นี่ว่าศีลบริสุทธิ์ทำให้ใจเป็นสมาธิใจเราก็เกาะอารมณ์ที่เป็นกุศล นี่สำหรับนักปฏิบัติใหม่ สร้างอารมณ์ใจให้ทรงตัวแบบนี้พอแล้ว แต่ว่าคำไม่พอนั้นไม่ใช่ว่าพอไม่ใช่จบคืออารมณ์ถ้าเป็นกุศลอยู่เป็นปกติ อย่างเร็วที่สุดเราก็เกิดเป็นเทวดา มีอารมณ์อย่างกลางเราก็เกิดเป็นพรหม นี่ในเมื่อมีเมื่อสมาธิเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิด เพราะว่าจิตมันมีอาการหยุดจากความฟุ้งซ่าน ปัญญามันตัวไหนแล้วเกิดก็ตัวหันไปเห็นว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตเป็นต้นความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ทำไมจึงทุกข์ ทุกข์เพราะว่าเรายึดขันธ์ห้าคือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา นี่ปัญญาเห็นแบบนั้นแล้วมันมีปัญญาพิจารณาว่าไอ้ร่างกายนี่มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ มีอาการสามสิบสองมันเต็มไปด้วยความสกปรกไม่มีสภาวะทรงตัว แล้วก็มันก็มีอาการสลายตัวคือมีความตายไปในที่สุด เป็นนั้นว่าร่างกายตายแน่แต่เราไม่ตาย เราก็ได้แก่จิตที่เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างกาย ถ้าร่างกายตายเราตายด้วยเรื่องการไปสวรรค์ไปนรกมันก็ไม่มี การเกิดใหม่เป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายมันก็ไม่มี ที่ร่างกายมันตายเราไม่ตาย เราก็ต้องมานั่งนึกดูด้วยปัญญา ร่างกายนี้ทำไมมันจึงตาย แล้วเราทำไมจึงไม่ตายเราคือจิต ก็เพราะว่าร่างกายที่มันจะมีเกิดขึ้นได้ก็เพราะกิเลสความชั่วของจิต ตัณหาความทะยานอยากตามที่กล่าวมาแล้ว อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายเป็นเราของเรา แล้วก็วัตถุต่างๆในโลกคนนี้นั่นของของกูนี่ของกูโน่นของกูแต่ความจริงนี่มันไม่ใช่ ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราก็ต้องบังคับมันได้ให้มันทรงตัว เนื้อแท้จริงๆที่ไหนได้บังคับมันไม่ได้มันไม่ทรงตัว มันมีการสลายตัวไปในที่สุดนั้นบ้านร่างกายก็มีสภาพเหมือนกับบ้านเช่า มีอาการเช่าอยู่ชั่วคราวในที่สุดหมดระยะเวลาการเช่าเขาก็ไล่เราไป นี่ตอนที่เราไปจากร่างกายหรือบ้านเช่าหลังนี้สิต้องคิดให้ดี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามีทุนดีไปเราก็มีความสุข ถ้าเราเป็นคนขาดทุนไปเราก็จะทุกข์หนัก เรามีสภาวะเสมอต้นเสมอปลายมาแค่ไรไปแค่นั้นก็ชื่อว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เท่าเดิมขาดทุนเหมือนกันเมื่อมาเหนื่อยแล้วมันต้องดีกว่าเก่า แล้วก็ต้องนั่งตั้งใจดูทุนที่เรามาเรามีอะไรบ้าง ทุนเดิม ทุนเดิมที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ได้นี่เราเคยมีศีลห้าบริสุทธิ์เคยมีกรรมบทสิบบริสุทธิ์ ฉะนั้นเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ถ้าเราต้องการเป็นมนุษย์ต่อไปเราก็ต้องเป็นคนมีศีลห้าบริสุทธิ์และมีกรรมบทสิบบริสุทธิ์ ถ้าศีลบกพร่องตัวใดตัวหนึ่งเราขาดทุนแน่เพราะเป็นปัจจัยเปิดทางให้เข้าไปสู่อบายภูมิก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ขาดทุน เกิดเป็นคนแล้วตายลงนรกนั่นมันขาดทุนหนัก ถ้าเกิดเป็นคนตายเป็นคนก็ชื่อว่าขาดทุน พอมาเกิดเป็นคนแล้วมันควรจะไต่เต้าไปหาความเป็นเทวดา เป็นอย่างเร็ว นี่เรากลับมาเกิดเป็นทุนอีกก็ชื่อว่าการลงทุนอันนี้ไม่มีผลเลยเปล่า ใช้ไม่ได้ นี่ตรวจพึงว่าเราเรามาเป็นมนุษย์ได้เพราะอาศัยศีลห้าบริสุทธิ์และกรรมบทสิบบริสุทธิ์เป็นอันดับแรก จึงมีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์มาเป็นมนุษย์ได้ เป็นมนุษย์แล้วเรามีเครื่องใช้ไม้สอยมากก็ตามน้อยก็ตาม ที่เรามีของใช้มีข้าวกินมีผ้านุ่งมีอะไรต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เพราะอาศัยทานการให้ มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารสงเคราะห์บุคคลและสัตว์อื่นให้มีความสุข นี่ถ้าเราตัดทานการให้เรากลายเป็นคนจนในโอกาสหน้ามันก็ขาดทุนถ้าเกิดเป็นคน ถ้าเราให้ทานไว้เสมอและการให้ทาน มันมีอยู่สองประการให้เพื่อหวังการตอบแทนอย่างหนึ่งอันนี้ทานนี่เลวมาก มีผลเหมือนกันแต่มีผลเลว แต่ให้เพื่อการสงเคราะห์ตัดไปเลยให้เพื่อประสงค์จะสงเคราะห์ให้เขามีความสุข คือว่าเราไม่ไม่หวังผลตอบแทนเป็นการตัดกิเลสภายในได้แก่โลภะความโลภ อย่างนี้เป็นการให้ทานที่มีกำไร นี่การที่เราจะมีปัญญาพิจารณาอะไรต่ออะไรได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมคือสร้างสมาธิจิต ได้ใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้ามาในการก่อนคนเราเกิดมามีเป็นคนเหมือนกัน ที่มีฐานะไม่เสมอกันเขาเพราะมีสภาวะการบริจาคทานไม่เท่ากัน ของอาจจะให้เท่ากันแต่ใจมันไม่บริสุทธิ์เหมือนกัน จะมีฐานะไม่เท่ากัน ที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวยไม่เสมอกันก็เพราะว่าศีลบริสุทธิ์ไม่เสมอกัน นี่ที่ปัญญาไม่เสมอกันก็เพราะว่าเมื่อการก่อนที่เราจะกลับมาเกิดนี่ เราใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงคือทำจิตบริสุทธิ์ไม่เสมอกัน ถ้าจิตบริสุทธิ์เท่ากันก็มีปัญญาเสมอกันที่เขามีปัญญามากกว่าก็แสดงว่าเขาฝึกจิตในด้านปัญญามาดีกว่าเรา นี่การฝึกจิตในด้านปัญญาเราใช้อะไรเป็นสำคัญพระพุทธเจ้าบอกว่าใช้กายสกายทิฏฐิเป็นสำคัญ ให้พิจารณาว่าร่างกายมันเป็นเราไหม ถ้าเป็นเราจริงมันจะแก่ไหมเราไม่อยากแก่ มันจะป่วยไหมเมื่อเราไม่อยากป่วย มันจะตายไหมเมื่อเราไม่อยากตาย มันจะหิวมันจะกระหายมีความหนาวความร้อนเมื่อเราไม่ต้องการเป็นอย่างนั้น ถ้ามันเป็นของเราจริงๆเราต้องบังคับมันได้แต่นี่เราบังคับมันไม่ได้เหมือนกับบ้านที่เราอาศัย บ้านมันใหม่แข็งแรงดีแล้วก็นั่งภาวนาว่าบ้านหลังนี้จะมีสภาพอย่างนี้มันจะเป็นไปตามใจเรานึกไหม มันเป็นไปไม่ได้มันทรุดโทรมตลอดทุกวัน นั่นแสดงว่าบ้านนี้มันก็ไม่ใช่เราร่างกายก็เป็นสภาพเหมือนกัน ในเมื่อบ้านมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่เราจะไปสนใจอะไรกับมัน กฎธรรมดาที่มันมีอยู่ยังไงเอาจิตเข้าไปยอมรับนับถือใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาจะแบกความโง่เข้าไปใช้ กฎธรรมดาที่เราเห็นอยู่ชัดๆเกิดมาแล้วเป็นเด็กมันก็เจริญขึ้นมาทีละน้อยละน้อยเราเรียกกันว่าเจริญ เติบโตขึ้นแต่ความจริงมันเดินเข้าไปหาความตาย ที่เราคิดว่ามันเจริญขึ้นนั่นเป็นความโง่ของเราไม่ใช่ความฉลาด ถ้าเมื่อมันเติบโตถึงที่สุดมันก็ต้องโทรมทรุดโทรมไปลงลงเรื่อยๆทีนี้ลงไม่ขึ้นละ นี่มันเป็นของธรรมดา แล้วการป่วยไข้ไม่แรงก็ไม่สบายของร่างกายเป็นปกติของคนทุกคน ไม่มีการหลีกเล่นไม่มีการหนีพ้น ทุกคนทุกคนมีสภาพเป็นอย่างนั้น ในที่สุดความแก่หูฝ้าตาฟางฟันหักผมงอก หลังค่อมร่างร่างกายหมดไป เรี่ยวแรงหมดไป นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย ในที่สุดความตายเข้ามาถึงมันก็เป็นปกติโดยอาการของมัน นี่ถ้าจิตมันฉลาดซะตัวเดียว จิตมันก็จะยอมรับรู้กฎของความเป็นจริงว่าร่างสภาวะร่างกายมันเป็นอย่างนี้ เมื่อจิตรับทราบจิตก็ทรงอุเบกขาวางเฉย ร่างกายมีไว้ใช้งาน เราอาศัยมันก็บำรุงรักษาไปตามเกียรตามกาลตามสมัย ในเมื่อมันหิวแล้วก็หาอาหารให้มันร้อนแล้วก็หาน้ำมาอาบหาเครื่องทำความเย็น มันหนาวแล้วก็หาเครื่องทำความอบอุ่นก็คิดว่าเราประคับประคองมันไว้แค่มันทรงตัวอยู่ และในขณะเดียวกันเราก็จะทำจิตของเราให้ผ่องใสไม่ยึดมั่นถือมั่นในมันรู้ตัวอยู่เสมอว่าสภาวะความจริงของมันเป็นอย่างนี้ มันเกิดแล้วก็เสื่อมเสื่อมแล้วก็แก่แก่แล้วก็ตายเป็นธรรมดาเราก็คอยจ้องอยู่เสมอว่านี่ เวลาการผ่านวัยมาเท่านี้ร่างกายมีสภาพอย่างนี้ผ่านความทุกข์มาอย่างนี้ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นอีก มันจะหนักกว่านี้อีกดูคนแก่เป็นครู พอไม่ช้าเราต้องแก่แบบนี้ดูคนป่วยเป็นครูว่าสักวันหนึ่งเราต้องป่วยแบบนี้ ดูคนตายเป็นครูว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายแบบนี้ เตรียมกายเตรียมใจเข้าไปเมื่ออาการอย่างนั้นปรากฏเมื่อไรเราถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา ทรงอุเบกขาความวางเฉย ว่ามันจะเป็นยังไงก็เชิญเป็น มันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยรักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน ขันธ์ห้าที่เต็มไปด้วยความไม่คงตัว เลี้ยงไม่เชื่อง เอาใจไม่มีผล องค์สมเด็จพระทศพลสั่งสอนให้เราวางทิ้งไปเสียไม่ต้องการมันอีก เราก็วางทิ้งมันไปใจไม่สนใจกับร่างกาย บำรุงตามหน้าที่แต่มันจะตายก็เชิญตาย มันอยากจะแก่ก็เชิญแก่ มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เชิญจิตใจสบาย ร่างกายมันไม่มีทุกข์ ร่างกายมันไม่เคยบ่นทุกข์ไอ้ที่ทุกข์ในใจมันทุกข์ นี่ถ้าเราวางภาระคือยอมรับนับถือนั่งหาความจริงให้พบ ค้นคว้าความจริงให้พบนึกมาซะตั้งแต่เช้ายันค่ำจนก่อนจะหลับ แล้วถ้าตื่นใหม่ๆถึงยันหลับว่าสภาวะของร่างกายมันเป็นทุกข์อย่างนี้ มันไม่เที่ยง มันจะต้องแก่มันจะต้องป่วย มันจะต้องตาย มันจะต้องกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ถูกใจ และการอย่างนั้นเกิดขึ้นมาเราคิดว่านี่ธรรมดาเรารู้แล้วใจมันก็สบาย เป็นอันว่าพระอรหันต์ทั้งหลายที่หมดทุกข์ก็เพราะยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ถ้าจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎธรรมดาทั้งหมดเพียงแค่นี้ที่ท่านบอกว่าเราหมดกิเลส ไอ้ตัวหมดกิเลสมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ปัสนาญาณท่านบอกรู้แจ้งเห็นจริง ถ้าใช้ภาษาไทยจะชัดแปลว่ายอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง อารมณ์ไม่ฝืนมันเป็นยังไงก็ช่างมันตามใจมันเป็นเรื่องของมันเราพร้อมเสมอว่าจะต้องจากมันไป แล้วก็ไปอย่างไม่มีวันกลับมาพบมันอีกคือต้องการพระนิพพาน แต่จิตเราใจของเราต้องการนิพพานแล้วก็หาทางตัดราคะกับโลภะความโลภเสีย ด้วยการให้ทาน หาทางตัดความโกรธได้มีความเมตตากรุณาทั้งสองประการ หาตัดความหลงในการพิจารณาตามที่กล่าวมาแล้วเพียงเท่านี้ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่ทรงยกย่องว่าทุกท่านจะเสร็จกิจพระพุทธศาสนา กิจอื่นที่จะไม่ต้องทำไม่มีสำหรับที่จะต้องทำไม่มีสำหรับเราอยู่แล้ว นั่นก็คือความเป็นพระอรหันต์เขาเป็นแค่นี้เท่านั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะพูดก็เลยไปนานแล้ว ต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้สัญญาณบอกหมดเวลา